ฝันเห็นเด็กม.ต้น มาทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์ ฝันเห็นเด็กม.ต้น มาทัศนศึกษา ฝันเห็นกลุ่มนักเรียนมัธยมมาทัศนศึกษาแปลว่าอะไร ก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่วงกลมนะคะ มีความเครียดซ่อนอยู่ใน จิตใจ คุณเป็นคนที่ คิดมากนั่นเอง มันมีคนทำให้คุณคิดมากหรือคุณเป็นคนที่ คิดมากอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วก็ได้นะ มันมีคนน่ะพูดจาทำร้ายจิตใจอ่ะคุณสูญเสียความรู้สึกดีๆคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ คุณน่ะจะมีปัญหากับผู้ใหญ่แต่คุณน่ะ จะใช้ ความอดทนของตัวเองอ่ะเอาชนะปัญหาที่เกิดขึ้น ควรทำบุญให้คนยากจน ตอนนี้คุณน่ะมีอาการแบบเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียด ตอนนี้คุณมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียด ให้ทำบุญให้กับคนยากจน ไปไหว้ พระแม่ ไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมไปทำบุญที่วัดไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปไหว้พระแม่ แล้วก็ หาเวลาว่างอ่ะร้องเพลงฟังเพลง ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณน่ะค่อนข้างเครียด เพราะคุณเนี่ย มีความ กดดันในปัญหาหลายๆอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างและสิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะเป็นทุกข์ เลขนำโชค3 8 7 3 8 7 3 8 3 8 8 7 8 7 3 8 7รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูรับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ